สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สิบแปดนาฬิกา มีข่าวด่วนมาแจ้งท่านผู้ชมที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนทุกท่านครับด่วนครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมดอายุเดือนกันยายน หกห้า นี้ก็มีหลายบัตรเหมือนกันนะครับ ซึ่งเท่าที่ตรวจสอบดูแล้วนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็หมดอายุไม่พร้อมกันก็จะมีรุ่นที่หมดอายุในเดือนกันยายน หกห้า เนื่องจาก นับตั้งแต่วันผลิตบัตรออกมาจนถึง เดือนกันยายนนี้ก็จะครบห้าปีบัตรจะมีอายุการใช้งานอยู่ห้าปีตามตามวันหมดอายุหน้าบัตรนะครับ บางคนก็หมดอายุเดือนตุลาหกห้านะครับบางคนก็หมดอายุช้ากว่านั้นก็บัตรมีวันหมดอายุหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้หลายคนกังวลอ้าว ทำยังไงดีล่ะพอถึงเดือนกันยายนเนี่ยจะมีเงินเข้า สี่ร้อย ห้าร้อย นะเงินเพิ่มกำลังซื้อมาสองร้อยเงินปกติสองร้อย สามร้อยบวกเงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อยทุกบัตรก็จะได้เป็นซื้อสินค้า สี่ร้อย ห้าร้อย ในเดือนกันยาซื้อสินค้า สี่ร้อย ห้าร้อย ในเดือนตุลาอ้าวจะได้ใช้เงินไหมนี่เพราะบัตรหมดอายุไงแล้วจะแก้ไขยังไงนะครับหลายคนก็กังวลนะครับ นี่มีบัตร บัตรที่จะหมดเร็วเร็วที่สุดก็คือเดือนกันยายนจะมีบัตรหมดอายุนะครับ วิธีดูก็ดูจาก นี่แหละครับ ดูจากหน้าหยิบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านขึ้นมาดูเลยครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเป็น ศูนย์เก้าทับสองสอง เนี่ยก็คือ เดือนเก้าก็คือเดือนกันยายนสองสองก็คือปีสองพันยี่สิบสองก็คือวันหมดอายุบัตรนะครับ ประเด็นนี้แหละครับเป็นประเด็นที่หลายคน มีความกังวลว่า ก็ในเมื่อจะมีการเติมเงินเข้าบัตรให้ใช้อยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่จะเสร็จและประกาศสิทธิ์ใหม่จึงจะไปใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทางบัตรประจำตัวประชาประชาชนสมาร์ทการ์ดเอาแล้วบัตรเก่าที่หมดอายุนี่จะได้ใช้เงินกับเขาไหมนี่ นะครับ ประเด็นนี้วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังครับ เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ สอบถามข้อมูลไปยังหน่วยศูนย์บริการ ลูกค้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เวลาโทรพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาให้โทร ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ถึงไม่เกิน สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น วันราชการนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ไม่ใช่วันหยุด นะครับ เมื่อโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่จากนั้นกดแปดโทรติดแล้วให้ฟัง กดแปดแล้วฟังสักครู่จากนั้นกดเจ็ด กดเจ็ดแล้วฟังสักครู่ให้กดเลือกภาษาเช่นหนึ่งภาษากลางเขาก็จะพูดภาษากลางกับท่าน ทางเราก็ได้สอบถามไปศูนย์บริการลูกค้า สัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับคำตอบว่าอย่างนี้นะครับกรณีบัตรหมดอายุนะครับ ถึงแม้วันที่ที่ปรากฏวันหมดอายุจะโชว์อยู่ที่หน้าบัตรนะครับ แต่ พี่น้องประชาชนยังใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เหมือนเดิมทุกประการ เช่นวงเงินรูดซื้อสินค้า สองร้อย สามร้อย วงเงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย ทุกบัตรที่จะเข้าวันที่หนึ่งกันยายนนี้ วงเงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย ทุกบัตรที่จะเข้าวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ และวงเงินปกติอื่นๆที่จะเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ บัตรเก่าก็จะยังใช้ได้ไปเรื่อยๆ แม้วันหมดอายุที่ปรากฏอยู่หน้าบัตรจะปรากฏวันหมดอายุแล้วเช่นในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง หรือบางคนก็จะในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง อะไรประมาณนี้นะครับ บัตรจะไม่หมดอายุตามวันหมดอายุที่ปรากฏอยู่ในบัตรนะครับ ทางศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ สวัสดิการแห่งรัฐตอบว่าอย่างนี้นะครับ จะยังใช้สิทธิ์ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนการหมดอายุของบัตร จะหมดเมื่อ ทางราชการประกาศ ให้ไปใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดแทนเมื่อใดบัตรเก่าจึงจะหมดลงทันที นะครับ โดย เมื่อหน่วยงานรัฐประกาศลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ห้า กันยายน หกห้า ถึง สิบเก้า ตุลาคม หกห้า หลังจากนั้นเขาก็จะประมวลผลตรวจสอบสิทธิ์ว่าใครได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ และเมื่อได้รับสิทธิ์เขาก็ประกาศคนได้รับสิทธิ์ผู้ได้รับสิทธิ์ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารธกสออมสินกรุงไทยด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดเสร็จแล้ว หลังจากนั้นหน่วยงานรัฐจะประกาศว่า เริ่มใช้สิทธิ์บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ได้วันที่เท่าไหร่เป็นต้นไป นั่นแหละครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมจึงจะสิ้นสุดการใช้นะครับ ระยะนี้ บัตรเก่าจะใช้ได้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะประกาศสิทธิ์ไปใช้ทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ แม้ว่าจะมีวันหมดอายุโชว์อยู่ที่หน้าบัตรเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรก็ตาม บัตรจะไม่ได้หมดอายุตามวันที่ที่โชว์อยู่ในบัตร แต่บัตรจะหมด อายุหรือไม่สามารถใช้การได้เมื่อทางรัฐประกาศไปใช้สิทธิประชาชน ไปใช้สิทธิทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดเมื่อใด บัตรจะสิ้นสุดลงตอนนั้นนะครับเพราะนั้นก็สามารถใช้ได้ต่อไปนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับไม่ต้องกังวลครับ แม้วันหมดอายุจะโชว์ในบัตรวันที่เท่าไหร่ก็ช่าง แต่บัตรจะยังใช้ได้ต่อไป ตามที่ ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ให้คำตอบมา ตามที่เราได้สอบถามไปครับ หวังว่าทุกคนทุกท่านคงจะสบายใจแล้วนะครับ สวัสดีครับ